บันทึกการไล่ล่าคนร้ายที่มีอาวุธปืนสงครามอย่าง AK สี่สิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร ที่มณฑลแคโรไลน์จอร์เจีย ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเวลาตีสามสามสิบนาที ตำรวจพบผู้ขับรถเกินความเร็วที่กฎหมายกำหนด และดูมีพิรุธจึงเปิดไซเรนเรียกให้รถดังกล่าวจอด
รถยนต์ผู้ต้องสงสัยกำลังหลบหนี มุ่งหน้าไปทางตะวันออกด้วยรถนิสสัน
แต่รถดังกล่าวกลับไม่ยอมจอดตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ รถยนต์ผู้ต้องสงสัยดังกล่าว มีคนร้ายด้วยกันและแอรอนผู้ที่นั่งที่นั่งผู้โดยสาร ซึ่งพวกเขามีปืนไรเฟิล AK สี่สิบเจ็ด มาด้วย
เขาจอดแล้วเขาจอดแล้ว ตอนนี้
ควบคุมรถให้กลับมาอยู่ในเลนได้ และแอรอนก็ได้ใช้อาวุธปืนออกมาข้างนอกหน้าต่าง และทำการเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่
ถูกยิงถูกยิง รถผมถูกยิง คนร้ายมีอาวุธปืนไรเฟิลน่าจะเป็น AK AK สี่สิบเจ็ด แน่ๆ
รถของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถขับต่อไปได้
กำลังเสริมกำลังเสริม รถผมจอดอยู่ข้างทางมารับได้ไหมผมผมจะรออยู่ตรงรถ
เจ้าหน้าที่และตำรวจในเมืองต่างระดมทีมกันตามหา คนร้ายทั้งทางบกและทางอากาศ
ผมกำลังมุ่งหน้าไปทางเหนือถนนหมายเลขหกสิบเอ็ดผมคิดว่าผมเจอคนร้ายนะ คนร้ายมุ่งหน้าไปทางถนนแบล็คเฮดผมว่าจะขับใกล้พวกเขาเข้ากว่านี้อีกหน่อย ให้ตาย ผมถูกยิงผมถูกยิง Mayday Mayday รถผมเสียหลักลูกล้อเลี้ยวไม่ได้ให้ตายสิ ผมถูกยิงผมถูกยิง
มุมกล้องจากรถตำรวจอีกคัน ตำรวจหลายหน่วยกำลังปิดล้อมถนนทางหลวงหมายเลข หกสิบเอ็ด เพื่อทำการจับกุมตัวคนร้าย เพียนเชลตันและแอรอนเชลตัน ไม่มีทางให้ไปต่อจึงหลบหนีเข้าป่าไปทางเหนือและซ่อนตัวอยู่ในป่า เจ้าหน้าที่แคโรลตันมาดักบริเวณป่าข้างทางของถนน
เหมือนว่าผมจะเห็นใครนะ ใครน่ะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมอบตัวซะ คนร้ายคนร้าย คนร้ายอยู่ตรงผม ขอกำลังเสริมด้วย ผมถูกยิง ผมถูกยิง คนร้ายอยู่ตรงผม คนร้ายอยู่ตรงผมครับ คนร้ายอยู่ตรงผม ขอกำลังเสริมด้วย ผมถูกยิง ผมถูกยิง มอบตัวซะ คนร้าย คนร้าย คนร้ายอยู่ตรงผม ขอกำลังเสริมด้วย ผมถูกยิง คนร้ายอยู่ตรงผม ขอกำลังเสริมด้วย ผมถูกยิง ผมถูกยิง
ในที่สุด คนร้ายหนึ่งในสองถูกวิสามัญโดยสมาชิกหน่วยสวาทและจับกุมตัวได้อีกหนึ่งคน แอรอนเชลตันคือคนที่ถูกจับกุมได้และโดนไป ยี่สิบสอง ข้อหา ถูกจำคุกตลอดชีวิต ในเหตุการณ์นี้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บ สาม คน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและปลอดภัยในที่สุด ฝากการกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ หรือทิ้งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ หากมีข้อติชมหรือข้อเสนออะไร สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับ